สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า นะครับ มิถุนายนปี หกเจ็ด วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ก็ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้ก็วันพุธนะครับ มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็ต่อด้วยที่ลาวพัฒนานะครับ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม แต่ถ้ามีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ชุมชนก็ช่อง YouTube เรานะครับเนาะ ก็เลื่อนหาดูนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอเองนะครับเนาะ ถ้ากดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่กดติดตามก็ไม่เจอนะครับเนาะ ถ้าเจอก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับเนาะ กดไลค์ จะได้รู้ว่ามีคนเห็นนะครับเนาะ ถ้าไปกดไลค์ไม่รู้ว่ามีคนเห็นนะครับเนาะ เพราะบ่าวสารคามไม่มีกลุ่มนะครับ ไม่ได้ตั้งกลุ่ม ถ้าไม่มีเวลาอัดคลิปก็จะลงช่องชุมชนอย่างเดียว ใครเจอก็เจอนะครับเนาะ ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะ ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ที่ลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ มีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิม กดดินไปที่แนวทางนะครับ เปรียบเทียบกับสำนักอื่นก็ได้นะครับเนาะ ว่าเป็นไปได้ไหม ใกล้เคียงกันไหมประมาณนี้ ถ้าเป็นไปได้ค่อยลงทุนครับเนาะ ถ้าไม่เป็นไปได้ดูแล้วไม่น่าลงทุนเลยไม่เข้าท่าเลย ก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม เกี่ยวกับสำนักอื่นๆนะครับเนาะ ได้อาจารย์เก่งๆ <coughs> อาจารย์เก่งๆเซียนเก่งๆเยอะแยะนะครับเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบดู ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวเที่ยวครับเนาะ อัดมากลับบ้านนะครับเนาะ กลับบ้าน กลับกลับบ้านมาก็มาแวะให้อาหารปลาเหมือนเดิม ไปไหนก็ให้แต่อาหารปลานะครับเนาะ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ส่วนที่สาธารณะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลี้ยงปลาไว้เยอะนะครับเนาะ ปล่อยปลาไว้ก็ปลาเยอะแทบทุกที่ครับเนาะ ไปไหนมาไหน ปลาเยอะ คนให้อาหารปลาก็สนุกสนานกันไป ก็ก่อนอื่นก็ไปดูผลเมื่อวานก่อนครับเนาะ ดูผลเมื่อวานก่อนฮานอยของเมื่อวานวันอังคารที่ผ่านมา รอบแรกนะครับเนาะ รอบห้าโมง แนวทางที่ลงให้นะครับเนาะ เผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้นะครับ เป็นฮานอยรวมนะครับ ตั้งแต่รอบห้าโมง หกโมง แล้วก็ทุ่มหนึ่ง สามรอบนะครับ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงเหมือนเดิมนะครับ วันหน้าก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะ เพราะฮานอยมีเยอะมากนะครับ เจ็ดแปดฮานอยนะครับเนาะ เยอะมาก พอๆกับเราครับเนาะ ใกล้เคียงกัน สูสีกันนะครับเนาะ ถ้าเป็นมวยก็ห้าสีแย่งกันรองนะครับ เยอะมาก แต่เราเน้นมาที่รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับชอบรอบไหนจัดไปที่รอบนั้นเลย ก็ห้าโมงเมื่อวานก็สองตัวล่างก็ศูนย์สอง ศูนย์สองก็เป็นตัวเก่าเมื่อวานซืนนะครับเนาะ เดินดีนะครับเนาะศูนย์สอง สามตัวบนก็สี่เจ็ดสี่นะครับศูนย์สองก็สี่เจ็ดสี่ไม่มีนะครับเนาะ ศูนย์สองไม่มีสี่เจ็ดสี่ไม่มีเรามีแต่หกสี่แปดสี่ห้าสี่นะครับเนาะ เสียดาย ไปไม่ถึงนะครับ ก็มาที่รอบหกโมงสองตัวล่างก็แปดห้า สามตัวบนก็เก้าเก้าศูนย์นะครับเนาะ แปดห้ากับเก้าเก้าศูนย์ แปดห้าแล้วก็ได้ตัวกลับนะครับห้าแปดเป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เป็นตัวเน้นเลย ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับ จะได้ รอบแรกถ้าเป็นแปดสี่ก็สบายนะครับเนาะสองตัวเน้นเลยแต่พี่เขาออกเจ็ดสี่นะครับเนาะรอบแรกเสียดาย มารอบทุ่มหนึ่งนะครับสองตัวล่างก็เจ็ดห้าสามตัวบนก็เจ็ดแปดหก เจ็ดห้ากับเจ็ดแปดหก เจ็ดห้าเราไม่มีนะครับ แปดหกเราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับเนาะ ตรงๆเลยเจ็ดแปดหก เสียดายนะครับเนาะสามตัวไม่เข้านะครับเนาะเสียดายได้แค่เฉียด ได้ไปสองเด้งนะครับ แปดหกแปดห้านะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับขอฮานอย ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ถ้าจดไม่ทันก็อย่างที่เคยพูดประจำนะครับเนาะ ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิป แล้วก็จดได้เลยนะครับเนาะถ้าไม่จดถ้าไม่กดหยุดคลิปมันจะไหลไปเรื่อยนะครับเนาะ ไหลไปเรื่อย จะจดไม่ทันนะครับเนาะ ถ้าคนสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียว บอกเทคนิคสำหรับคนสะดวกจดนะครับเผื่อมีคุณลุงคุณป้าฟังอยู่ยังลุ้นกับลูกกับหลานแก้เซ็งนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะ วันนี้เด่นสี่เด่นห้านะครับ เด่นสี่เด่นห้าจับคู่สามหนึ่งสามสอง สี่สองสี่สาม สี่ห้าห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสาม ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสี่เด่นห้าจับคู่สามหนึ่งสามสอง สี่สองสี่สาม สี่ห้าห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามนะครับแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่สี่สามสี่ห้าห้าสามนะครับ สี่สามสี่ห้าห้าสาม สามคู่นะครับเนาะชุดสองตัว มาในชุดสามตัวนะครับ มีให้ลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม มีสองสี่สาม สองสี่ห้า สองห้าสาม สองสามหนึ่งนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สองสี่สาม สองสี่ห้า แล้วก็สองห้าสามนะครับ สามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ ทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับ ใครชอบก็จัดเลยครับเพราะสำหรับคอฮานอย ชอบตัวไหนจัดไปเลยนะครับเนาะ แปดคู่นี้ชอบตัวไหนจัดไปเลย อยากถ้ามีทุนอยากให้จัดทุกคู่นะครับเนาะ แต่ทางงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับก็ตัวเน้นที่ผมเน้นให้นะครับเนาะก็จัดไป เพื่อมันฟุกเข้าเมื่อวานนะครับเนาะ ตัวเน้นนะครับที่เน้นให้วันนี้ก็สี่สาม สี่ห้า ห้าสามนะครับจัดไปเลยสำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ อยากลุ้นกับเขาก็ ลองดูนะครับเนาะ สี่สาม สี่ห้า ห้าสามประมาณนี้ หรือถ้าไม่ชอบที่ตัวเน้นให้นะครับเนาะไปจัดอย่างเมื่อวาน เน้นแปด เน้นแปดห้าฟุกเข้าไป ถ้าไม่ชอบวันนี้ที่เน้นสี่สาม สี่ห้า ห้าสามถ้าไม่ชอบก็ไปดู หนึ่งห้าประมาณนี้ครับเนาะหนึ่งห้า ห้าสอง สี่สองประมาณนี้นะครับ ออกบ่อยเหมือนกันครับเนาะห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่สองก็ออกบ่อย ถ้าใครไม่ชอบที่ผมเน้นให้ก็จัดไปนะครับเนาะคนเราชอบไม่เหมือนกันครับเนาะบางที ชอบคนละอย่าง แต่ถ้าไม่มีตัวชอบข้ามไปนะครับชมพอบันเทิงรอวันพรุ่งนี้นะครับฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อนก็ได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับเนาะชอบค่อยลงทุนชอบค่อยขึ้นเวทีนะครับเนาะไม่ชอบก็ชมพอบันเทิงไปก่อน ไม่ต้องใจร้อนนะครับ ถ้าลุ้นปากเปล่าก็ลุ้นไม่มันครับเนาะต้องมีติดไปนมนิดนึงก็เลือกเอาก็ได้ครับคนใดคนหนึ่ง เอาที่ เอาที่ชอบนะครับเนาะไม่ว่ากัน ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะทุกคนเฮงรวย มีเวลาต่อได้ที่ลาวพัฒนานะครับให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม เย็นๆก็ถ้ามีเวลาก็จะต่อที่รัฐบาลไทยนะครับเนาะบ่าวสารคาม คัดได้แล้วนะครับเนาะเดี๋ยวลงให้ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ